ครับ ไปต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายโมง 30 นาทีนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมวิวนะครับ บนเขาสามมุขนะครับ บางแสนนะ ไปชมวิวดูลิงนะฮะ <laughs> ไปแกล้งลิงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนเขาสามมุขนะครับ ไปชมวิวทะเลสวยๆเนาะตามไปครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3137
ตามไป <laughs> ตาม GPS นั่นแหละครับเนาะบ่แม่นคนพื้นที่นะครับ ก็ต้องตามไป GPS ตามไปเลยครับ ครับ ตอนนี้ เรากำลังเอารถขึ้นไปบนยอดเขาสามมุขแล้วนะครับ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอเค รู้แล้วครับ คุณสิริ นี่นะ จะเป็นทางขึ้นไปเขาสามมุขนะครับ เป็นเขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ว่ามันอยู่ติดชายทะเลนะ เนี่ยมองไปฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวทะเล โอ้โห ดูทางโค้งสิพี่น้อง ขึ้นไปเลย นี่แหละ นี่กำลังขึ้นนะ ไต่ระดับขึ้นมา แล้วเราจะไปฝั่งไหนเนี่ย ไปฝั่งนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ด้วยนี่ เอ๊ะ ไปฝั่งไหนอะ ตอนนี้เราก็เนี่ยมาอยู่ตรงชายทะเลตรงนี้เลย ตอนนี้เราก็เริ่ม เห็นลิงแล้ว เนี่ยสองตัว เริ่มเห็นลิงแล้ว เราจะขึ้นไปฝั่งไหนวะ เนี่ยเริ่มเห็นลิงแล้ว เปิดประตูก่อน เปิดใหญ่ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา นี่ โอ้อยู่เต็มต้นไม้เลย เดี๋ยวไปหาที่จอดก่อน นี่มองไปฝั่งนู้นก็ ทะเลแล้วพี่น้อง นั่นนะมันจะมองเห็นทะเล เดี๋ยวจะ หาที่จอดก่อน มีที่จอดอยู่นะ เขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิงบริเวณนี้นะ ก็ต้องปฏิบัติตามนะครับ กฎระเบียบของเขานะ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นจุดอะไรของเขาเนี่ย เป็นจุดชมวิวเหรอ คือเป็นร้านอาหารรีสอร์ทละมั้งนี่ นี่ฮะ เนี่ยมองไปไกลๆนั่นก็จะเป็นทะเลแล้ว น่าจะเป็นทะเลบางแสนนะ มองไปเห็นตัวเมืองของ อำเภอศรีราชานะ อยู่ฝั่งนู้นฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลบางแสนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรรีสอร์ทหรืออะไรสักอย่าง จะเป็นร้านอาหารสักอย่าง เราจะติดอะไรเนาะนี่เนาะ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศ อุ้ยถ่ายเลยเป็นอย่างระบาดนี่คือติดว่ะ แสดงว่าเราเข้ามาผิดซอยนะเนี่ย มันสิไหลดิรถนี่เนาะ ติดอย่างนอกบานนี่ รอครับรอ แป๊บนึง นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันนะครับ เขาไม่ให้จอดฝั่งนี้เพราะลิงมันเยอะ เราน่าจะ ขึ้นมาผิดที่แล้วแหละ นี่ลิงเห็นบ่ เห็นลิงบ่พี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่จอดใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่ที่จอดแล้วแหละ โอ้ยขึ้นผิดทางแล้วไปหาที่จอดใหม่ก่อนเนาะ ก็จะขึ้นผิดที่แล้วแหละ ตอนนี้ก็วนมาถึงยอดเขาสามมุขแล้วนะครับจอดรถไว้ฝั่งโน้นนะครับ นี่ก็จะเป็นลิงตัวเล็กเห็นป่ะ ลิงตัวน้อยๆหนึ่งไปแล้วกระโดดยังอยู่ บนยอดเขาสามมุขจะมีลิงเยอะเลย ตัวเล็กๆก็มีนี่เลี้ยงลูกละแมะละเมาะอยู่ เราจอดรถไฟไปฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูวิวกัน วิวทะเลนะครับ โอ้ ดูอยู่ใต้ถังขยะก็มี โอ้ยอย่าดิ โอ้นี่คุณปู จะพาไปดูวิวนะครับ มองเห็นหมดเลยตรงนี้ มองเห็นไกลๆฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นฝั่งสมุทรปราการกรุงเทพนะ มองเห็นชัดเลยฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนก่อน ว้าย ตกใจเบิร์ด กินอะไรหนูว่าตัวนี้มีลูกนะ แย่งแขวไส้อีก นี่ ตัวเล็กๆครับ นี่ หูกว้าง ตัวเล็กจังเลยตัวนี้จ้ะ นั่งกินเฉยเลยว่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะสองตัวเลย นั่งกินเซ่ตุยอยู่ น่ารักถ้าเป็นแบบนี้ก็มันก็น่ารักอยู่นะเนี่ย นั่งกินเฉยๆอย่างเงี้ยมันมากระโดดใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา นี่ นู่นนะครับ มองเห็นวิวไกลๆฝั่งนู้นสวยมากเลย ฝั่งข้างบนนั้นน่าจะเป็นวัดนะฝั่งนู้นนะ น่าจะเป็นที่กราบสักการะบูชาอะไรสักอย่างนะ ตรงนี้เป็นลิงพันธุ์อะไรไม่ใช่หมา โอ้เนาะ กลัวหมากัด <laughs> ฝั่งนู้นก็จะมองไปเห็นภูเขาน่าจะเป็นเขาเขียวนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็น ที่เขาเลี้ยงหอยนางรมนะครับตรงนู้น มันจะเป็นตัวเมืองของจังหวัดชลบุรีนะอันนี้เขาเขียว ถัดจากเขาลูกนี้ไปก็น่าจะเป็น อำเภอบ้านบึงแล้วนะครับ นี่ อากาศ รอบๆข้างนะ สวยงามมากเลย มองไปไกลๆพูก็น่าจะเป็น เรือประมงเนาะ มันจะเป็นเรือประมง มองไม่เห็นชายฝั่งของไอ้ จังหวัดสมุทรปราการเลยนะฝั่งนู้นนะ มองเห็นตึกเลยนะ ที่กรุงเทพ ตึกสมุทรปราการนะ เป็นเขาสามมุข แต่มันน่ารักดีนะถ้ามันอยู่นิ่งๆแบบนี้เนี่ยอยู่นิ่งๆแบบนี้มันน่ารักดีถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ที่เขาอะไร เขาชนกันเนี่ยมันดื้อมากเลยโอ้รำคาญมากตัวนั้น ไม่ว่าจะเข้าไปกลัวหมามันกัดเอา มันจะเป็นต้นอะไรเนี่ยสวยมากเลยเหมือนต้นโพแต่สวยมากเลย สวยมากเลย เนี่ยนั่งเฉยๆเลยลิงตัวนี้เล็กๆนั่ง มีมารยาทดีเว้ยลิงอยู่นี่ ผมจอดไว้ฝั่งนู้นไม่ใช่มันจะขึ้นรถผมแล้วเหรอ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศเนาะ ดูมันพากันนอนดู ลิง โอ้ยกลัวหมากัดเด้วะ เห็นไหม ก็นอนเต็มบุบเลย จะมองไปเห็นไกลๆนู้นน่าจะเป็นที่เขาเลี้ยง หอยนางรมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเมืองของจังหวัดชลบุรีนะ นั่นของนู้นจะเป็นตัวเมืองของจังหวัดชลบุรีนะ ไอ้นอนก็มีทั้งหมาทั้งลิง <laughs>
এই দিকটা জানি না আমার ক্যামেরাতে দেখতে পাবে কিনা। ওইখানে তুললেন।
ก็ลักษณะของที่อยู่ของลิงก็จะสกปรกนิดหนึ่งนะเพราะว่า กระลิงเนาะมันกวาดไม่เป็นอ่ะ นี่ตัวเล็ก วิวทิวทัศน์นะครับ ของเขาสามมุขนะครับ ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรีนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเที่ยวได้นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอศรีราชานะฝั่งถัดอีกเขาลูกหนึ่งไปก็จะเป็น พัทยาประเทศไทยนะ นี่ก็จะเป็นเรือประมงเล็กๆลอยลำอยู่ ฝั่งนู้น นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่าวไทยตอนบนนะครับ ซึ่งจะอยู่เหนือสุดเลยตรงนี้ เหนือสุดของ รูปตัวกอนะอ่าวรูปตัวกอ เรามองไปฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นชายฝั่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับฝั่งนู้นไกลๆพุ่นนะ เพชรบุรีแล้วก็ต่อด้วยประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีลงไปทางใต้นะ ฝั่งนี้นะลงไปทางใต้นะครับ นี่แหละบรรยากาศเมืองไทยเราเนาะ ช่วงนี้ก็แดดเปรี้ยงๆบรรยากาศก็จะร้อนๆนิดหนึ่งเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง นี่แหละบรรยากาศ เขาสามมุขเนาะ ก็จะมีคนเอากล้วยเอาอะไรนะมาให้ลิงกินนะครับ แต่ผมไม่ซื้อให้หรอกเพราะว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวมันกินทิ้งกินขว้างนะ นี่ก็มีรถขึ้นมาเรื่อยๆนะ ส่วนมากรถเขาไม่ค่อยจอดนะ เขาจะขับขึ้นไป นกพิราบก็มี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไง คลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ